เอโยนักสะสมเช็ค โชว์ของสะสมที่มีราคาแพงมากที่สุด โชว์ของสะสมที่มีราคาแพงน้อยที่สุด ของสะสมที่มีคนเห็นแล้วอยากขโมยมากที่สุด ของสะสมที่นักสะสมคนอื่นไม่ค่อยมีกัน ของสะสมชิ้นแรก ของสะสมชิ้นใหม่ล่าสุด ของสะสมชิ้นที่แปลกที่สุด และของสะสมที่ชอบมากที่สุด